ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ซึ่งเป็น เป้าหมายที่เราจะมากางเต็นท์กันนะครับ ในคืนนี้นะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะตกนะครับ ผมก็จะ เดินไปถ่ายแสงเย็นนะครับ ที่ ลานหินแตกนะครับ เดี๋ยวตามไปที่ลานหินแตกกันเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็น ลานหินแตกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น สถานที่ขายของของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ที่จุดชมวิวนะครับ เป็น สถานที่ที่ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการ เดินทางนะครับ ศึกษาธรรมชาติลานหินแตกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับ เฮ้ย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  ตอนนี้เราก็ อยู่บริเวณลานหินแตกนะครับ ฟังชัดๆนะครับ ลานหินแตกนะครับ ก็มันเกิดจากการ เกิดจากรอยแยกนะครับของแผ่นเปลือกโลกนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นพวกน้ำกัดเซาะนะครับทำให้ ก้อนหินมีรูปร่าง แปลกประหลาดนะครับ ก็โดยโดยรอบนะครับ พื้นที่โดยรอบก็จะเป็น รอยแยกนะครับของแผ่นเปลือกโลก ดูแล้วก็ แปลกตาดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ดูจุดที่จะ ถ่ายพระอาทิตย์ตกกันนะครับ จากที่เดินสำรวจนะครับ ก็พบว่า บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ เป็น ลานหินที่มีรอยแยกนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า ลานหินแตกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงครับ จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ สามารถชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ในตอนเย็นนะครับ บริเวณนี้เรียกว่า ลานหินแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะ นั่งชมพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ดวงอาทิตย์นะครับ ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ก็ เป็นแสงที่สวยงามนะครับ เสร็จจากนี้นะครับ เราก็จะเดิน กลับไปที่ ลานกลางเต็นท์นะครับ